สวัสดี ยามเช้าตรู่ แมงภู่จะบินไปไส ใส่เมื่อคืนลงมายามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ส่วนมากยามเช้ามันบ่ค่อยถืกบ่ครับ ส่วนมากบ่ค่อยถืก แต่ว่าหลังใดก็ยังอยู่คือเก่า ปลาบ่ดึงไปซ้ำ โอ้ย สิถืกปลาวาฬแน่ก็บ่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ปลาเป้า บัดของเด้ มื้อนี้พายลงมาของบักหน่วยบักใหญ่ๆ คันบ่ซื้อมาน้อย เพราะว่า เจ้าบัดคือบ่เอาของมา เพราะว่าเนาะ บ่ถืกมันดุๆ
อยู่เทิงลงไม้
อยู่ในนี่เด้เนาะ คือว่าอัน
อันนี้
ปลานั่นไหม
ปลาค่อลูกคอ
ปลาค่อลูกคอ โอ้ เสียงปลาลงเลี้ยงลงเลี้ยงพี่น้องเอ้ย อีกอย่างพวกนั้นก็ตื่นสวยแน่มันพี่น้องเอ้ย คันมันถืกมันก็สิหลุด ผู้หนึ่งใส่ ผู้หนึ่งมายามพี่น้องเอ้ย ป้าอ้อยเจ้าไปยามโลดว่าซะ ทางนี้บ่ได้ใส่บ่ ดี สิได้ยามดีไปแล้วบัดนี้ คือเงียบ เงียบ อุ้มซุ่มเงียบ อิ่มซิมแท้ล่ะพี่น้อง มาสานต่อที่ยามหรี่ที่หลี่นะจ๊ะ แน่ ปลารดปลาเค็งก็บ่มี ไปดึงมึงดูฮะ คือเขายามแล้วบ่ เนาะ แต่ว่าเขาอยู่วันลงมายามบ่จัก บ่มี บ่มี ถ้ามีก็รัวเลียรัวเลียรัวเลียอยู่ เบิ่งตูบก่อน นี่แหละ เมื่อคืนมานั่งจอแจ๊กันอยู่นี่นะพี่น้อง บักจนเที่ยงคืน หลายคนก็ดังไฟไก่เสาเสีย เสาดิบเด้อพี่น้อง เสาดิบอยู่ ยอดกำลังออก ไม้ติ้ว ผู้ใดน้อเป็นคนลงมายามดี วันนี้ คันบ่มีคนยามก็ต้องถืกแน่นะจักโตเนาะ บ่ปลาเข็งกับปลาลด บ่ปลาลดกับปลาค่อ บ่ปลาค่อกับปลาดุก ใส่ให้ได้แน่ คันเทิงเลย บ่ได้ใส่ โอ้ย ถือขึ้นไปก็สิได้แยกเบ็ดเลยพี่น้อง แยกเบ็ดเพื่อให้เลือดออก
ถืกกะปูกินบ่ โอ้ ปลาดุก
โอ้ย ปลาดุกพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ กะปูบ่กินนี่ครับ
ใส่บ่น้ำไหล
ปูกินมันแล้ว ปลาเข็ง โอ้ย เพื่อสิถืกหนึ่งตัว ได้ไปแล้วหนึ่งตัว เนี่ย อันนี้คือว่า คือหลังเอ็นแท้ คือเลยแหละ มันถืกแต่มันหลุดเนาะ ถืกแต่หลุด
ปลาหยามันหลาย
เหลือแต่หัวนะคะ บางคันก็ โอ้ย
ปูกินก่อน
กะปูกินก่อน กะปูกินก่อนผีจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้องนะ ตื่นเช้ามา หลายคนก็คงจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ผมก็เคยใส่เบ็ดแบบนี้สมัยก่อน สมัยตอนที่ผมยังอยู่บ้าน อยู่อีสานเนาะ ตอนเย็นก็ไปใส่เบ็ดกันกับเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็ไปยาม ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่เมื่อคืนนี้ได้บักหลายหนึ่งตอนเฮายามขึ้นมา ใกล้สิเบิดละ ถืกแล้วมันหลุดเนาะ มันใช้เวลาโดนโพด ตั้งแต่คืน ตั้งแต่เมื่อคืนจนแจ้ง ถืกแล้วมันก็หลุด นี่ ปลาเข็งเนาะทีเดียว แต่ปลาเข็งทีเดียว
ปลากินเลย
นกเจ้า แม่นบ่
ตัวใหญ่ตัว เขาก็นึกว่าเป็ด
เนาะ
โอ้ มาเลยเดี๋ยววะ
เบิดแหละ
เขาก็นึกว่าเป็ดเนาะ
ปลาเข็งน้อยตัวเดียวเฮ้ย บ่กุ้มปากเตียงช่าง หาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวก็บ่อิ่ม บ่ได้กินดอก นอกจากสิว่าต่างคนต่างหากินไผกินมันจบนะคะ ลูกกับผัวก็อยากกินหยังก็ซ่างแม่มัน นะคะ ตัวเป็ดเล็ก เลือกไปนำ เบ็ดน่ะก็ร่วมกันกับของพ่อใหญ่เดิน แล้วก็ของอัน พ่อน้องทำพี่น้อง สรุปแล้วได้ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง สิเมือป่นใส่น้ำสักสามหาบ พอเมื่อคืนก็ได้บักหลายนะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็ง แต่ว่าบ่ได้เอานำบ่าวอ้อยนะพี่น้อง ให้บ่าวอ้อยเบิด คู่แฝดก็บ่ได้เอา บ่เอาเพิ่น แต่ว่าใส่ยามกลางคืนแล้วก็ใส่ยาม ใส่ยาม โอเค ถืกได้หลาย เมื่อคืนนี่แทงก็ได้ เขาเจ้าแทงก็ได้ เขาบอก เขาต้องทำ ดูเสียงปลารวดๆ ส่งเพื่อมาผ่านนี่ ข้าวอันนี้พี่น้อง ข้าวแซมข้าวลงมันออกเลย Thank you. เป็ดเพิ่นเลยก็เริ่มเบิดออกเบิดออกใครสู่
นี่ก็บ่เหลือ
พี่น้องจ้า มาอำลาพาจากกันแล้วจ้า ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า โดยสบายดีเจ้า มาแล้ว โอ้ย สบายดีเจ้า มาหยังยาย
มาเอาน้ำ
มาเอาน้ำ
น้ำเพิ่นนี่แหละ
ผากแต่มื้อซืนพุ้น
เออ
หากะสิได้มื้อนี้ แม่นอดก็คอแห้งตายแล้วป่านนี้นะ
อยู่
ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่ก้าเด้อ ซื้อน้ำให้ยายกินนะจ๊ะ น้ำหัว โดย อ้ายพรจ้ะ
ให้บ่มีเจ็บมีไข้ บ่มีอันนั้นนะ ให้เงินคำกำลังไหลเข้ามา เงินคำหลั่งไหลเข้าบ้าน สาธุหลายๆ
โดย สาธุ ถูกรางวัลที่ 1 เนาะ
เออ เออ
ถ้าเราถูกรางวัลที่ 1 แล้ว เฮาแฮ่งสิได้หลายกว่านี้
เออ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งแนวกิน เออ ซื้อน้ำให้ยาย เชื่อเราฝากเงินมา 1,000 เนาะเรา
คือย่อยสดๆ จ้ะ
อิหยังย่อยสดๆ
น้ำนะ
เฮา โอ้ย ตะกี้นะ ยายบุญน่ะเอาเข็มนะมาแทงเล่น น้ำแล้วมันย่อยออก เออ เออ ยายบุญก็เฮ็ดโพด เฮ็ดน้ำยาย ย่อยเบิดเลย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้นะ สิเอาเมือแนวใด หึ สิเอาเมือแนวใด
ให้หลานมาเอา
โอ้ ใครอยู่ยังให้หลานมาเอา บ่ได้ เจ้าเป็นคนมาซื้อ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเป็นคนเอาเมือเอง
บังคับมัน
สิบังคับปานนั้นบ่ได้กินหัวมันได เออ
กินแล้วคนเฮ็ดนี่นะ
พี่กาละผาก <coughs> เงินมาแล้วซื้อน้ำให้ยายแล้วกัน ซื้อหมากไม้ ซื้อหยังมาแล้ว ซื้อหมากองุ่นมาเมื่อวานแล้วก็ให้เขากินบ่แล้ว เขาเจ้าว่าหมากองุ่นเขียวนี่ เขาเจ้าว่าบ่ต้องให้ผู้เฒ่ากินเด้อ มันอันตรายสารพิษหลาย เพราะว่าซั่น กับขนม กับขนมห่อ ตื่นมาแบบเหลือสองสามอัน เฮาก็กินน้ำลงให้มันเบิด
ก็มีอยู่
คุณยายก็ได้อะไรกินเอ่ย เอาเงินมื้อน่ะ ที่เจ้าฝากซื้อน้ำนะ
เอา จะเอาหยังให้ละเอา
เฮาบ่เอา
เอาโลด
พี่กะ โอ้ย พี่กะเราซื้อน้ำให้เด้ อันนี้ที่เงินที่เจ้าฝากแล้ว เจ้าก็เอาไว้ทำบุญต่อ เจ้าก็ไว้เฮ็ดบุญต่ออีก
เออ ให้ร่ำให้รวย
ปัดเฮา โดย
คนยืน
โดย
เอาไว้แพ็คหนึ่งโลด
เอาโลดสองก็เอาเฮ้ย
บ่
โอ้ย เจ้าจะไปเฮ็ดหยัง
สอง
ไปกิน
โอ้ย น้ำเฮาซื้อเต็มอยู่อีแม่กะ ยายก็ กูก็อยากพุ่นเนาะ โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย เอามาลาก็ซื้อกันอยู่ข้างใน แต่ขวดพอดีหิ้วไปเด้ เวลาเฮาไปนั่นไปนี่ เข้าป่าหาเห็ด เฮาก็จับปั๊บไปโลดเด้ บ่ได้ยากค่ะเด้
มันใหญ่นะ
มันใหญ่อันนี้นะ สำหรับกินอยู่ในเฮือนอันนี้
เอาแพ็คน้อยแน่นึง
ส่วนมากก็ ฮะ เจ้าสั่งนะ มื้อเจ้าสั่งนะ เจ้าสั่งแพ็คน้อยนำบ่
เออ เอาแพ็คใหญ่อันนึง เอาแพ็คน้อยอันนึงว่ะ
แม่นบ่
มันเป็นจับอัน ไปกินง่าย
เจ้าก็เปลี่ยนกับเฮาติ เอาแพ็คใหญ่ไปแลกกับแพ็คน้อย
เออ เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เออ เปลี่ยนก็เปลี่ยน เออ ก็ได้คือกัน อันไว้ให้คุณยายกินแพ็คหนึ่งแล้วเฮาจะเอาแพ็คน้อยมาให้เจ้า
มันก็มันนี่มันจับง่าย มันว่าอันนี้โลด เย็นแค่น้อย
อันที่กินมะเขียบ พี่น้องซื้อมะเขียบมา แต่บ้านนางสี ซื้อมาแต่บ้านนางสี เมื่อวานเพิ่นก็เอาไปใส่บาตร ใส่อันนั้นเนาะ ไปสังฆทาน เพิ่นเอามะเขียบสุกสังฆทาน
ผู้ชื่อมามันเละมันเป๊ะติเนาะ มัน
หลาย
ห้ามพี่เพชร ห้ามยังไปน้ำเมื่อยไปใช่แล้ว
สมัครน้ำหัวเสืออยู่ลาวก็ถือว่าติดอันดับนะพี่น้อง อยู่แถวหน้าเลยแหละ สิว่าก็ได้ สมัครน้ำหัวเสือเขาก็นิยมกินน้ำหัวเสือเป็นพวกเบาหวอกเบาหวานอิหยังเนาะ ส่วนมากเขาก็กินอันนี้เนาะ
โอ้ย จักแหละ จะกินดีอิหยังแหละ
จะกิน
ให้กินแล้วกินเลย
ไผให้กิน
หมอนั่นแหละวางกันไป
อ๋อ ท่านหมอ เพิ่นไปหาหมอพี่น้อง คุณหมอว่ากินน้ำหัวเสือบ่
เออ
เออ ให้กินน้ำหัวเสือ บัดนี้ยายเพิ่นก็นำแต่น้ำหัวเสือก็เลย หมอยั่วให้เสียเงิน
เสื้อก็ขาดก็บ่ได้กิน กินน้ำมันสุกใหญ่หั่นนะ เสื้อก็วางเขาชวนซื้อมาให้สองแพ็ค วางเข้ามา ยังแพ็คหนึ่ง
สมัครที่เพิ่นมาหาเมื่อเพิ่นมาถามอันน้ำบ่าวหมี สมัครบ่าวหมีเพิ่นกินน้ำนะพี่น้อง กินน้ำหัวเสือได้บ่าวหมี
บ่ได้กินน้ำหลายได้ บัดมากินอันนี้แล้วกินหลาย
เออ ปกติเจ้ากินน้ำทั่วไปนะกินหน่อยเดียว
เออ
บัดมากินน้ำนี่ผวาลงเรื่อยๆ
น้ำบ่ได้ผวา กินหลาย
แล้วติดแล้ว ส่วนมากคนจะติดกินน้ำอันนี้ น้ำหัวเสือ
เขาจะกินอันนี้
ส่วนมากน้ำอยู่ไทยก็จะเป็นน้ำหยังหมอ คริสตัลเนาะ อยู่แจงอยู่ไทยคริสตัลหรือหัวเสือบ่ คือแนวใดน่ะ ลาวน้ำบ้านเฮา นี่นะ มันก็เขียนว่าหัวเสือนี่
ผาแดง
หัวเสือ ผาแดงนางไอ นี่เด้นางไอคำกิน
ไปกินน้ำกันแก้วน้อยๆ ก็สองเทื่อเด้
เพิ่นก็ใส่ร้านเพิ่นเอาเมือพี่น้อง มาแล้ว ส่งหลานมาแล้วจ้า
เดี๋ยวมันไปบ่เป็นเนาะยายมา
สิเบิ่ง มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งเจ้า
เฮ็ดการ
โอ้
งามแท้
จะไปหาโน่นน่ะบ่ ไผด้านน่ะบ่ เทิงขึ้นน่ะ ในช่วงเขาไปเก็บกับบ่เสือม่วนน่ะ อย่างม่วนเลย ฉันร้อนดู บาดมื้อนี้ไผว่าเฒ่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ้านเฒ่าเบิดแล้ว
โน่นพังนั่นบ่
โอ้
พังเบื้องน่ะ
เออ ทางหน้ายายรวยเด้
ขี่รถไปเช้าแล้วก็ได้แต่ดอกบานมาได้เห็ดละโงก เอาแม่ย่าเอาไปแกงกิน เจ้าผู้เจ็บแข้งปวดขาน่ะ อันนี้เห็ดแคลเซียม เก็บจากป่าช้า
ยังว่านี่อยู่ปวดไอ้นี่ขานี่
เอาปวดขาเลยแกงเห็ดอีเช้าไม่เท่า
เมื่อวานนะเขาเก็บก็บ่เชื่อเนาะ สุดโหลเป็นสาว
เห็ดเก็บจากป่า
กลุ่มเดียวนะพอแกง เออ แล้วหัวขาวหลอกล่อนเนาะ ม่วนม่วน
ก่อนที่ค่อยไปนะมันทันออก
เออ มันก็ออกเมื่อวานนี่กับมื้อนี้เนาะ
หมู่เดียวแล้วบานหงตัวเฒ่าก็เฒ่าตัวเน่าก็เน่า
มันบ่ทันเห็นออก มื้อก่อนมื้อเขาไปกันบ้านน่ะ มันมื้อเช้าเจ้าไปนะ
ส่วนยายมากับป่าช้ากับบ่เข้าเก็บในข้างป่าช้าแล้วนี่นะ
พวกเขาน้ำเพิ่น
คันได้ป่าช้าเขาคือสิบานหงอยู่จ้า
ข้อยก็ยังบ่เข้า มันไปก็ไปรอบๆมันเด้ อ้อมๆนะ
คือกัน
อ้อมๆ
กำลังเห็นอันในป่าช้าอันแล้วบอกว่าเจะมามันบานหง
วานว่าสิตั๋วบ่าวเสือเข้าป่าช้าอยู่ หักตีนก็ย้านหั่นเด้
เพิ่นไปนะ เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นท่าแล้วเพิ่นฮ้องข่อย ว้ายว่ะ เข้าโลดว่าเจ้านะ <laughs> ตอนนี้ก็ถอยออก เพิ่นก็ย่างเวียนเวียนออกมาบัดนี้นะ
ข่อยบ่ย้านแล้ว ข่อยไป ข่อยเลาะเบิดแล้วนะ
เพิ่นว่า อันแม่เมยพาลัด จักลัดทางเสียใด เพิ่นว่ามันลัดป่า
บ่ ทางนั้นน่ะ มันมีเห็ดละโงกได้ทางเข้าแถวใกล้ๆ ธาตุเก่าหั่นเด้
เออ
เว้ยบอกเขาไปเก็บกับอีลอย
ก็ข้างทางทางหน้าเพิ่นยังก็ลืม
ก็หม่องเขาเก็บเลยยายมาเลย หม่องเก็บเห็ดละโงกเหลืองนั่น
มีอันหนึ่งนะหันนั้นธาตุนะหันนั้นมันตามข้างหม่องออกนี่เห็ดละโงกข้างนั้น
นี่นะ นี่เก็บนะหันนะบ้าน
พู้น เห็ดละโงกก็โซนไปทางพุ้นเด้
เจ้าย่างเข้าไป
ทางหน้าทางนั้นเด้
ทางอัน
เออ ลุ่มลงไป เออ ลุ่มไปนะ
ข้างพุ้นนะ แคมหัวกันนะ
เออ
เออ เออ
ไปได้มันเปื่อยไปเลย
ไปล้างแล้ว ป่าแถวหนูเอ๊ะ
เอาไปแกล้งแม่เฒ่าเจ้าผู้เจ็บแข้งปวดขา เศร้าเจ็บแข้งปวดขาอะไร
บ่ บ่ บ่
อะล้างตาล้างตา ได้พอเอาะ
ย่างว่าบ้านถือบาตรไป เขาก็ใส่
เว้นมากะช่วยมากอันนี้
สิว่ายังบ่นางให้ปัง เพราะยังบินซุมื้อ โอ้ย
ถ้ามึงบ่ได้ขึ้นไปบวชบ่
มันจะไปเจาะกินขนมนี่มันตัวน้อย
โอ้ย หมากไม้แซ่แต่ว่าลืมล้าง ไม้เขากินทู มันกินอันนี้แล้ว เห็นว่าแล้วก็ เอาหมากไม้กินได้แต่ว่านี่แช่น้ำเกลือแต่เมื่อวานพุ้น
นี่ก็ซื้อ
เดี๋ยวมันสิผุแล้ว ซื้อมา 2 โล
กินดูไม่เฒ่า หวานหวาน
มันแซ่บนะ มันกรอบ
สม
อันนี้คือมันเทียนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันเทียนนะคะ
บ่
ส้มนี่ใส่ ใส่อีชวนละ
บอกว่าหวานก็หวานแน่ เจ๊ว่าสิส้ม มันบ่ได้ส้ม
ข่อยถ่ายคลิปอยู่บอกว่าแซ่บหวานว่าสิ ข่อยอุตส่าห์
บ่ อันนี้นะมันบ่ได้ส้ม มันบ่แม่นองุ่นเขียวน้อยใด
หมากซ้ำนี่แหละ มันชื่อก็หมากอีหยัง อินทผลัมแน่เขาใส่
อินทผลัม
กล่องโฟมนี่ 100
หวานจะเบิ่งตาเพิ่นหวาน
มันบ่ได้ส้ม
ส้มบ่ หึ
บ่
คนละหมากที่เจ้ากิน
เออ เพิ่นเคยกิน เพิ่นว่ามันส้มเพิ่นน่ะ
เขียวเลยเฮ้ย
หมากน้อยนี่ส้มๆ นิดนึง
มันอันนี้หอมดีแม่ แพ้ก้นมาแม่
แต่ว่าบ่ให้ผู้เฒ่ากิน มาให้
กินเลยนะ เขาแช่ตั้งแต่วานนี่
แช่ฟอร์มาลีนเรียบร้อยแล้ว
น้ำนี่เอาเมือเด้อนี่ สิบ่ได้กินเป็นปีสองปีบ่ ขนาดมาซื้อนำบ่าวมีพี่น้อง เทื่อละแพ็คสองแพ็คยังว่าบักจนว่าลืมข้าว <laughs>
ขวดหนึ่งเท่าไรมื้อพุ่นแล้ววะ
กูกินน้ำไอ้แน่ หลายเพิ่นว่า ตั้งแต่กูกินน้ำอันนี้
นอนก็บ่เบิด กะลี มันจะตรง กะลีมันจะตรงเรื่องกินน้ำนะ กินหลายบ่ โอ้ย ขวดนึงบ่พอเด้อ ขวดน้อย ยายคือว่านี่ไง เห็น น่านึกว่าได้เบิดเลย จำเชื่อ
ขึ้นเถียงเทิงนั่นนะครับ เยี่ยมขึ้นเยี่ยมขึ้น
มาเมื่อถึงเอา จากก็จะเกี่ยวกับเจ็บแอวพอ
จ้า มันลาพาจากกันนะจ้า เกินขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า โดยสบายดีเจ้า ตั้งแกงแล้วบ่แม่น <coughs> เฮ็ดจุ่มเฮาหามาบ้านเลยจ้ะ เฮ็ดจำมาปีนะ วันช่วงเฮาแกง วันช่วงเฮาแกงเทตะงก <coughs> คุณเมสิแกง ปาด อันนี้เห็ดดิน ดอกบักใหญ่เลย เห็ดไข่บ่ได้เนาะ โอ้ย เมื่อวานเฮาเพาะเห็ดอันนี้ได้ละ เห็ดหยังก็แม่นแม่
เห็ดดอกเขียน
เห็ดดอกเขียนนะ ร้อยละ จะหาบ่ได้เอา เห็ดดอกเขียน กินได้พี่น้อง